อุ๊บอิ๊บและ Rusta Sam ถูกต้องไหมฮะเชิญเลยครับเชิญครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะเชิญครับเมื่อกี้ผมร้องเพลงอะไรอ่ะ
ค่ะ
ความรักอะไรนะ
พี่ร้องเพลง เสน่หา
เสน่หาใช่ไหม
อ่า
ถูกไหมถูกไหม
แล้วรักไม่รู้ดับร้องยังไงฮะ
ถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเดี๋ยวมีเล่นสด
เดี๋ยวไปเมายาข้างนอก จัดไปเล่นอะไรขนาดนี้
และจังหวะเขามันเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
อ้าว
มันสนุกอ่ะ
อ่ะโอเค
คุณครูนี่แต่งเพลงไว้เยอะมากมีเพลงนี้รักไม่รู้ดับมีลมรักด้วยใช่ไหม
ค่ะ
มีลมรัก
อ๋อ
ลมรักร้องไงครับสักนิดนึง
ต้องใช้ไมค์ไหมคะตกลงกำลังสับสนนิดหน่อย
ไม่เป็นไร มีไหม
<laughs> ต้องใช่ไหมคะ
ได้เลยนะครับ
เมื่อลมพัด ใบไม้สะบัด
โอ้ย
โบกมือเรียกใคร
โอ
โอ้ย
ฟังแล้วมันเหมือนกับเราเนี่ยไปนั่งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่แหมสุดมันสุดบรรยาย
้
นะอยู่ริม
ครับ
อ๋อ
ทะเลอย่างเงี้ยนะ
ริมทะเล
ใช่
แล้วสั่งปลาหมึกนะ
เอ้ย
ไก่ย่างไม่เกี่ยว
ไก่เหลืองเลยไหมล่ะพี่
ออกลูกหิว
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนกว่ากันทั้งสามท่านนะคะ
ครับผมแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งฮะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะอุ๊บอิ๊บค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อุ๊บอิ๊บนะคะ
ครับเชิญครับด้านหลังครับ
ครับ ผมบรรณครับ
อ๋อคุณบานครับผม
บา
พี่บานค่ะ
สวัสดีครับผมแซมรัสต้าครับ
ปรบมือ
นี่ไง อ้าวเชิญค่ะ พี่บานพี่อุ๊บอิ๊บ
เล่นตำแหน่งอะไรยังไงกันบ้างครับคุณพี่ครับนะฮะที่ร้องนำแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะคือพวกเราเนี่ยอยู่กันคนละวงเลย
รวมกันเฉพาะกิจใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้เนี่ยมีศิลปินประมาณ30กว่าชีวิตได้นะคะ
ไหม
300 กว่าคนครับ
โอ้โห
พอดีเวลามันไม่พอก็ลดเหลือสัก30
จริง
คน
อ๋อ
โอ้โหเยอะมากเยอะมาก
30 เพลง
เรียกว่ารวมทุก generation เลยค่ะตั้งแต่คุณป้าเชอรี่สวลี
ค่ะ
แล้วก็สุเทพคุณ
ครับ
ครับ
สุเทพนะคะแล้วก็ไล่มาจนถึงรุ่นของพี่จุ๋มนารีกระจ่างนะคะพี่ปอดพี่กบทรงสิทธิ์
อ๋อ
ลองแบบว่าเอาแบบว่าเป็นออเดิร์ฟสักหน่อยนะฮะขอสัก10 คน
10 คน
10 คนนะ10 คนฮะ
10 คนมันจะเยอะไปหรือเปล่าอาจารย์เอา
เฮ้ย เยอะกว่านี้อีกอะ
เด่นๆเลย 3 คนเด่น
มีเยอะกว่านี้อีก
ได้เท่าไหร่ฮะ
ฮะ
ฮะ
ถ้าตอบได้ได้เท่าไหร่
ๆได้เท่าไหร่
ถ้าตอบได้นะฮะเดี๋ยวเรานะฮะเปิดแผ่นป้ายไว้
มันต้องเตรียมตัว
ไม่พี่เปิดแผ่นป้าย
มันต้องมีอะไรกระตุ้นหน่อยผมจะได้นึกออก
อ๋อ
เอาอย่างนี้ถ้าพี่บรรณบอกมา10 ชื่อถูกหมดเลยนะฮะผมให้แจ็คไปปนเปื้อวันนี้ครับ
ครับ
โอ้ นี่ไง
ครับผม
ดูจากหน่วยก้านก่อน
ผมพูดได้แค่ว่าจะจัดให้3 คนใจ
ทุกคนคะถามความรู้สึกพี่บรรณหรือยัง
ชอบ
พี่บรรณอยากได้ไหม
พี่บรรณฮะ
กำลังอยากได้พอดี
นี่
เอาแล้วสิ
ชอบใคร
มีพี่กบทรงสิทธิ์
ครับ
ใช่ค่ะมีพี่โก้แซ็กซ์แมน
ปอด
2ละ
พี่ปอด
ตกชัย
ตก
ค่ะ
3 ละ
ชัย
นาฬิกาจาง
นาฬิกาจางค่ะแล้วก็มีคุณป้าสวลีค่ะ
4 ละ
สวีสุเทพ
5 ละ
สุเทพค่ะ
ค่ะ
6
แล้วก็มีคุณจินตนาค่ะ
จินนา
7 ครับ
แล้วก็มี
คุณธีรนัยณหนองคาย
ค่ะ
8ฮะ
นายค่ะ
มีคุณจิ๊บวสุค่ะ
วสุ
9แล้วครับ
อีกหนึ่งคนนะพี่แซม
อีกจะหมดเวลาแล้วค่ะจะหมดเวลาแล้วค่ะ
แล้วก็มีวง
เร็วครับเร็วครับ
จะหมดเวลาแล้วค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ
มีอุ๊บอิบอุ๊บอิบอุ๊บอิบ
อุ๊บอิ๊บ
บัน
พี่แซมมา 12
ครบเลย
นั่นไงบอกแล้วอาจารย์ครับว่าวันนี้เนี่ย
แจ็คพอตแตกอ่ะ
จากแค่ที่ผ่านมาบางคนตอบให้4คน5คนแต่คนตอบให้ครบเลยแต่1
ครับผม
ล้านบาท
คุณผู้ชมครับและวันนี้นะฮะรางวัลพิเศษมอบเลยฮะเสื้อยืดครับผม
เฮ้ย เดี๋ยว
ไม่ได้
ของเขาเอง
เนี่ย
อันนี้เราเอามาให้
อะไรแต่เราไม่ได้เตรียมโชว์
เอามามอบเอามามอบ
ของเขาเหรอ
เราเอามาให้เราเอามาให้
เขามาให้
ผมไม่รู้เรื่องของเราอ่ะ
แจ็คพอตแตกแล้ว
ของเขา
โอ้โห
อ่ะบางทีบางท่านบางคนเนี่ยอาจารย์ครับอาจยังไม่ค่อยทราบประวัติของครูนะเป็นยังไงบ้างนะสั้นๆครับครูสุรพลนะ
ครับผม เออ ฮะ จ้า ว่ามาสิ
อ่ะลองพี่
อะไรก่อน
โอบิบเล่าให้ฟังนิดนึง
คะ เดี๋ยวประวัติครูเลยเหรอคะ
เหมือนกับว่า
ประวัติครูเนี่ยเดี๋ยว
เอาผลงานดีกว่า
อ๋อ
ผลงานดีกว่า
ประวัติก็เด็กๆก็เล่นลูกเก็บมา
พี่บอลค่ะ
แล้วตั้งแต่ตอนนั้นอ๋อย้อนไปไกล
เราย้อนไปไกลสักนิดนึงหนูเอาแค่แบบว่าผลงานเพลงก็ได้
เฮ้ย พี่ว่าเดี๋ยวมีเคลียร์เดี๋ยวมี
เฮ้ยใจเย็นพี่ทั้งสอง
ตกลงตกลงผมได้เขาแล้วนะ
เดี๋ยวถ้าอีกสองคำถาม
ได้ละผมได้พี่บรรณเอาไปได้เลยวันนี้
ผมพูดเลยนะ
ว่า
ถ้าอีกสองคำถามมีอย่างนี้อีกนะ
ทำไม
ผมไฟนะ
ไป เฮ้ยใจเย็นดิ
ไม่แปลว่าอะไรพี่
คีแบบใจเย็นสิคีแบบ
เอามาพูดถึงผลงานของคุณครูกันหน่อย
ใจเย็นใจเย็นเรา
ครับผม
ฮะ
ค่ะ
เอาผลงานเอาเรียกว่าขอเด่นๆสัก 5 เพลง
เด่นเด่นเด่น
ขอสัก5เพลงใครดีฮะ
ถามคนไทย
อ่า
หัวใจถูกแทงกี่ขัว
ร้องทำไมครับพี่
วิญญาณปู
พี่ร้อง
เดี๋ยวรอท่อนเด็ดรอ
ต้อง
พี่เขากำลัง
ท่อนเด็ด
ฟังไง
present เพลงอยู่
อ๋อ
ไอ้นี่
นี่คือเพลงของครู
วันนี้ต้องมาอยู่กับพี่บรรณนะได้ข่าวอ่ะ
โอ้อยู่ๆก็สงสัยนะ
เอาท่อนนั้นเลยดีกว่าพี่
แหมเขาหนาวิญญาณปูจะร้องให้ลูกหลานจังไร
พี่บรรณเชิญฮะ อ๋อเดี๋ยว
วิญญาณ
ผมว่าพี่บรรณเลือกชี้ไปทางอื่นบ้าง
จังไร
ไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้กันต้องมาชี้อย่างนี้
เป็นเนื้อเพลงเป็นเนื้อเพลง
แล้วพี่บอลเลือกท่อนด้วยนะเลือกท่อนมาแล้วว่าจัง
ครับผม เฮ้ยแต่เพลงนี้คุ้นเพลงนี้คุ้นอันนี้คือเพลงอะไรฮะ
เพลงติดใจ
ถามคนไทยครับ
ถามคนไทย
ถามคนไทย
อันนี้ก็มี
โอเคหนึ่งเพลงละ
แล้วก็มีเพลงลมรัก
ไม่เอาเพลงที่ร้องไปแล้วเอาเพลงอื่นขอเพลงอื่น
อ๋อไม่เอาซ้ำ ความรักครั้งสุดท้าย
ความรักครั้งสุดท้าย
ความรักครั้งสุดท้ายไหนสักนิดนึงฮะ
ความรักที่ผิดหวัง จะฟังแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
โอ้จะปกป้องแล้วนะโอ้
นี่จานเอะอะเอาหัวปากเลยเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ย
เสียงหวานเหลือเกินนี่เมื่อกี้อีกนิดเดียวเป็นเบาหวานแล้วนะ
โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ใจตกใจมากเลยอ่ะอย่านะหนูจะเรียกพี่แม็กนะ
ไม่ต้องกลัวผมนั่งเพราะอะไรผมนั่งผมเตรียมกันไว้แล้ว
เพราะอะไรฮะ
นี่ รู้ทางกัน
รู้ทางกัน
สองเพลงแล้ว ไปที่พี่แซมบ้าง
ครับผม
ก็ของผมนี่จะได้โจทย์คือเพลงแดดออกตางัวหาย
อืม
แดดออกนี่ใช่แดดออกอันนี้ไป
ใช่
ใช่ใช่ของคุณมีศักดิ์ครับ
ใช่ครับใช่
โอเคสามละอีกสองเพลงสองเพลง
นี่มันผลงานของ
ก็จะมีงัวหายแล้วก็งัวหายของอาจารย์หน่อยเศรษฐาศิลปชัย
ครูน้อย
โอ้แม่พี่เอ๋ยน้องเห็นวัวตัวเมียหรือเปล่า
อืม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพอ
กินกันดีเขา
จาน
น้อยน้อยสีเทา
นั่งออกสเต็ป
เอาท่าจากไหนมาเยอะแยะ
มีท่าแจกให้ครับ
ชอบสมัยก่อนเราเยสไปบีเอ็มไฟนี่โปรดมาก
จัดเต็ม
Impossible นี่เห็นไม่ได้เลย
ครับผม มีเพลงอะไรอีกฮะ
มี
เออ
แล้วก็จะมีใคร
เพลง
อีกเพลง
หนอ
ใครหนอ
ใครหนอ
เป็นเพลง
ใครนอรักเรา
รักเราเท่าชี
โอ้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ไง
โอ้นี่ไงน้องๆหลายๆคนไม่ทราบนะคุณครูสุรพลเป็นคนแต่งเลยนะฮะ
นี่ไง ใช่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเพลง
เห็นแล้วหิวอย่างเงี้ยก็
เห็นแล้ว
ในตาเป็นเหมือนมะนาว
เออ
หน้าขาวเหมือนนางแป้นจี
อืม
ของอาต้อย
นี่อันนี้ก็ใช่ครับ
แล้วก็มีจูบฟ้าลาดินเพลงรอ
ครับ
โอ
โอ้เพลงดังเยอะแยะ
เพ้ลง ใช่เก็บ
วันนี้
มากมาย
ไม่หมดหรอกบอกไม่หมดเป็นพัน
รักโอ้รักเยอะมาก
ครับ
เพลงฮะ
งั้นเราต่อเวลาไหม
โอ้พริ้วมาก
ตอบ
เราต่อเวลายาวๆไปเลยไหม
นี่คือรูปของคุณครูสุรพล
เอาคิดเลย
ครูน้อยใช่
นะฮะ
ใช่แล
ค่ะ
้
นี่นะ
ว
ก็นี่ปัจจุบันของท่านนะคะก็เป็นวันนี้ก็ป่วยอยู่ด้วย
ฮะ
นี
อ๋อเหรอโทษนะ
ใช่
่
ครับไม่ทราบคุณครูป่วยเป็นโรคอะไรตอนนี้
แล้วค่ะ
โรคหัวใจครับ
ใจ
โรคหัวใจ
พอดี เห็นผู้หญิงคนไหนก็หลงรัก
นี่
ไม่ใช่แล้ว
พี่บรรณครับผมว่าพี่บรรณไม่น่าเอาชีวิตส่วนตัวเข้ามาแล้ว พี่บรรณน่าจะเก็บเอาไว้
และครูที่เป็นแฟนเพลงของครู
จริงๆฮะได้ไปคุย คุณครู
ค่ะ
ครับผม
แล้วรู้สึก
งั้นต้องถามก่อนว่าทั้งสามท่าน
ครับ
มาร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ยังไงคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าเริ่มจากอิฟนะคะก็คือว่าอัลบั้มใหม่ล่าสุดของอิฟเนี่ยนะคะที่ออกกับค่ายใบชาเนี่ยนะคะชื่ออัลบั้มว่าภาษา
ค่ะ
ของพี่บรรณนะฮะ
รัก
ครับ
ใช่ค่ะก็เป็นการ cover 10 เพลงของครูน้อย
ครับ
ก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปพบพูดคุยกับครูที่บ้าน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเลยทำให้ได้ขึ้นคอนเสิร์ตนี้ด้วย
แล้วใครเป็นคนเริ่มแบบเป็นตัวตั้งตัวตีเลยว่าคอนเสิร์ตนี้จะต้องจัดขึ้นมาฮะใครอ่ะ
อ๋อ
ก็เป็นทางผู้จัดครับ
ครับ
ทางผู้จัด
ทาง
แล้วผู้จัดแล้วต้องถาม
เฮ้ย ไปหาเนี่ยใครวะ
ผู้จัด
เขาไปเป็นผู้จัดอะใครวะ
อย่าถามว่าผู้จัดคือใครถามว่า
อ่า
ผู้จัด
เขาตอบแบบนี้เพื่ออะไร
ใจเย็นๆพี่ทั้งสอง
อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว
นิดนึงนะ
เดี๋ยว
อีกแป๊บเดียวอีกนิดเดียวไฟ
อีกนิดนึงนะ
เดี๋ยวน้องช่วยเคลียร์น้องช่วยเคลียร์พี่บรรณคะใครเป็นผู้จัดคะพี่
ครับ
โอ้
ครับผม
เราจัดครั้งนี้เราจัดกันเพื่ออะไรคะพี่
ใครอะ
ครับ
ฟังจากนี้ก็น่าจะเป็นครูสุรพลโดยตรง
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้คุณครูก็คือ
ป่วยอยู่นะฮะ
ท่านป่วย
ค่ะ
รายได้ทั้งหมดเกือบทั้งหมดแล้วก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เข้าสู่มูลนิธิครับ
เข้าสู่มูลนิธิ
ก็เรียกว่าคือคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่าไปให้กำลังใจคุณครูด้วย
ให้คุณครู
ครับ
ครับผม
แล้วก็ไปฟังเพลงเพราะๆกันด้วยแล้ว
ใช
ค่ะ
ก็ศิลปินนี่เยอะมาก
่ เต็มเวทีนะ
อ่า
คุ้มอ่ะคุ้มมาก
เพลงเพราะ
ล้นออกมา เยอะแยะอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ
นะฮะก่อนที่จะไปถามอะไรกันอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่
ครับ
นะฮะย้ำไปเรื่อยๆก่อนซื้อบัตรที่ไหนยังไงราคาอะไรฮะ
ครับ อ่า
ไทยทิเก็ต
ครับ
เมเจอร์
ค่ะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ครับบัตรราคาครับ
บัตรราคาเท่าไหร่บ้างฮะ
ก็มีอยู่หลายราคา
มี500นะคะแล้วก็
ใคร
มี500 1,200
ตามมาติดๆนะตามมาติดๆละ
นี่ถ้าผม กระชากเยอะแล้วนำเลยนะ
ไม่ใช่ พี่เขาไม่ได้ใส่อย่างนี้
ครับ
โอ้ย
มีหลายราคา
มี
มี
ไปเช็คดูแล้วกัน
หลายราคามีเท่าไหร่บ้างคะ
500 ค่ะ
มี 500
ครับผม
1,200ไปจนถึง 3,000
1,200
อื
เลย
อ่า
ม
500 1,200แล้วก็เป็น
คอนเสิร์ตก็เริ่มประมาณทุ่มหนึ่งครับ
3,000
อื
เลิกตี 3
ม
ฮะไม่ถึงไม่ถึง
โอ้โห ก็เกินไป
คุยกันด้วยอยู่คุยกันด้วยอยู่คุยกัน
ศิลปินเยอะไงเยอะเยอะ
แข่งกับเกาหลีก็มี
ด้วย
เอา เอาจริงๆนิดนึงนะคะ
เริ่มประมาณ
วันที่ 30 มีนาคมค่ะ เวลา 1 ทุ่ม
ค่ะ
นะฮะแล้ววันนี้นะฮะเรามีนะครับขออนุญาตนะครับ
นี่ไง
เรามีนี่นะฮะเสื้อยืดนะฮะคอนเสิร์ตบันทึกแผ่นดินนะครับศิลปินแห่งชาติคุณครูสุรพลโทณวณิกนะครับฝาก
ครับ ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับ4รางวัลนะฮะให้ตอบคำถามนะครับถามว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้
ครับ
มีชื่อตอนว่าอะไรนะฮะยากมากฮะผมขอบอกนะครับ
ค่ะ
ครับ
1บอกฟ้าดินว่ารักไม่รู้ดับ
โอ้
2ถามฟ้าดินว่าใครฆ่าท่านพ่อ
โอ้โห โอ้โห
นี่คือชื่อตอนคอนเสิร์ต
ผมขอย้ำนะฮะผมขอย้ำให้คิดให้ดีนะ
จะพิมพ์ส่งกลับมาเนี่ย
คิดให้ดีแล้วค่อยพิมพ์ส่งมานะฮะ
คิดยากมากเลย
มันยากมาก
ส่งมาฮะ4221666 นะฮะ
มีอะไรบ้างอันนี้ มีอะไรบ้างนะ
หนึ่งนะฮะคำตอบตอบว่าบอกฟ้าดินว่ารักไม่รู้ดับนะฮะ2ครับถามฟ้าดินว่าใครฆ่าท่านพ่อ
โอ้โห เฮ้ย
ขอย้ำมาตั้งใจคิดให้ดีนะ
ค่อยๆคิดค่อยๆส่งนะ
เหมือนเอาดีวีดีเปิดหนังฮ่องกงเนี่ย
ขอย้ำนะทีมงานจะติดต่อผู้โชคดีท้ายรายการนะฮะเดี๋ยวต่อไปเองนะ
ครับ
ใช่
จ๊ะ
อย่างที่บอก
แล้ว
นะฮะ
มีเสื้อมาแจกด้วย1ตัวเป็น FBI นะครับถามเหมือน
ครับ
ค่ะ
เดิมนะฮะ FBI อย่างขับอย่างไรให้เท่ไม่ซ้ำใครนะพิมพ์ FBI ตามด้วยข้อความส่งที่เสียง2166นะฮะเช่น
ครับ
FBI ใส่เสื้อสารเนี่ยขี่ FBI เนี่ยเท่สุดใน3โลกขี่ไปดูคอนเสิร์ตก็ได้นะ
เอ
นี่เท่นะประกาศผู้ดีท้ายรายการนะครับ
อก็ได้เหมือนกัน ใช่แล้วแต่ว่าพี่ๆยังไม่ไปไหนนะคะอยู่กับเราแล้วก็ยังมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคอนเสิร์ตกันต่อ
ครับ ครับผม
ว่ามีความพิเศษอะไรกันอีกบ้างแต่ในช่วงหน้านะจ๊ะ
ถูกต้อง ตอนนี้นะฮะขอพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาครับ